Fourth Industrial Revolution ก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 นั้น มันไม่เหมือนกับทุกๆ ครั้งที่เกิดครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าจะเปลี่ยนไปในคราวนี้ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงในภายนอก ก็คือนอกร่างกายของเรา แต่ทั้งหมดที่จะเปลี่ยนแปลงนั้นจะเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของพวกเรา อันนี้ไม่ใช่คำพูดของผม แต่เป็นคำพูดของผู้นำระดับโลกต่างๆ ทั่วโลก ซึ่งผมจะให้ท่านดูในคลิปต่างๆ หลังจากนี้ครับ แต่ประเด็นคือความหมายของการเปลี่ยนแปลง ภายในร่างกาย ซึ่งไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงธรรมดา แต่การเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ที่จะเกิดขึ้นภายในร่างกาย ไม่ใช่ภายนอกร่างกาย มันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่าสิ่งที่พวกนี้คนเหล่านี้เขาต้องการในคราวนี้คือ การ 1. การดัดแปลงพันธุกรรม 2. การเชื่อมสมองมนุษย์เข้ากับอินเทอร์เน็ต 3. การมี nanobot ฝังอยู่ในร่างกาย 4. มีชิปต่างๆ ฝังอยู่ในร่างกาย 5. มีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่อยู่ในร่างกาย และมีระบบจากภายนอกที่เชื่อมกับภายใน อย่างเช่นพวก biometric ที่ว่าเป็นเกี่ยวกับภายนอก เพียงแต่ว่ามันเชื่อมกับกล้อง ที่จะสามารถ detect สามารถตรวจจับตรวจสอบ มนุษย์แต่ละคนได้ นี่คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ซึ่งกำลังเกิดขึ้นแบบเงียบๆ เกิดขึ้นกับแบบโดยการ สร้างสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าคุณไม่มีทางเลือก และมีทางเลือกเดียวก็คือการยอมรับการปฏิวัติในครั้งนี้ แล้วนั่นคือสาเหตุที่ผมออกมาพูดครั้งแล้วครั้งอีก ครั้งแล้วครั้งอีก พูดไม่ยอมหยุดพูดไปเรื่อยๆ เพราะว่าสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่คราวนี้ตัวทุกวันนี้ มันกำลังเปลี่ยนแปลงในการ สร้างสถานการณ์ที่ว่าพวกเราจะตกอยู่ในความยากลำบาก ในชนิดที่ว่าพวกเราไม่สามารถที่จะ อยู่รอดได้โดยไม่ได้รับ ความช่วยเหลือจากภายนอก แล้วสิ่งความช่วยเหลือจากภายนอกที่ว่านี้จะมาด้วย การบังคับการด้านฝังชิปหรือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 นี่คือแผนการแบบย่อๆสั้นๆทั้งหมด แล้วเพื่อที่จะเข้าใจพวกแผนการทั้งหลายแหล่นี่ครับ ผมจึงทำคลิปต่างๆเพื่อมาบอกท่าน เพราะว่าในทุกแผนการหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นการหลอกลวงซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกร้อน หรือพวกรถไฟฟ้า อะไรพวกนี้เนี่ยครับ มันเป็นการกำลังสร้างสถานการณ์ โดยที่ว่าพวกเราเองก็มองไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นสถานการณ์เป็นขั้นบันไดที่ว่ากำลังไปสู่จุดนั้นอยู่ เพราะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นั้น มันเป็นการหลอกลวงเพื่อให้พวกเรายอมรับและทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการให้ทำ อันนั้นคือปัญหาที่ใหญ่ ดังนั้นถ้าพวกเราเข้าใจ ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น พวกเขาก็จะไม่สามารถหลอกพวกเราได้ พอเขาไม่สามารถหลอกพวกเราได้ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแผนการทั้งหมดมันจะพังทลายหมด นั่นคือสาเหตุที่ว่าคนแบบที่ออกมาพูดเนี่ยจะถูกโจมตีเยอะมาก ให้เป็นกลายเป็นตัวตลก เพราะว่าคนจะได้มองว่าคนคนนี้เป็นคนบ้า คนตัวตลก อย่าไปฟังมัน ปล่อยเขาไป แล้วคนที่พยายามพูดก็ถูกพูดไปเถอะ ปล่อยเขาพูดไปเถอะ แล้วคลิปไหนที่มีหลักฐานชัดเจน เวลาที่ปฏิเสธไม่ได้ ก็จะถูกลบทิ้ง นี่คือวิธีการที่ว่าปกปิดความจริง แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีไปเรื่อยๆว่ามันเป็นเรื่องพวกทฤษฎีสมคบคิด เป็นเรื่องเลวไหลไร้สาระ แล้วสุดท้าย วาระต่างๆมันก็เกิดขึ้น แล้วจะไปจบสิ้นตรงไหนครับ ร่างกายถูกฝังชิปหมด คนรุ่นใหม่นี่แหละครับ ที่จะลำบาก คนรุ่นหลังที่เพิ่งเกิดในช่วงนี้ที่ยังเป็นเด็กอยู่ณตอนนี้ เวลาที่เขาโตเขาจะไม่สามารถใช้ชีวิตอิสระแบบที่พวกเราใช้อยู่ทุกวันนี้ได้ พวกเขาจะถูกควบคุม แบบเบ็ดเสร็จทั้งสมองความรู้สึกร่างกาย ถูกเชื่อมไปหมด คุณไม่เชื่อใช่ไหมครับ คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ถ้างั้นดูคลิปนี้ครับ รบกวนดูคลิปนี้ แล้วก็ช่วยบอกผมอีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งที่ผมพูดนั้นมันไร้สาระหรือว่าเป็นเรื่องจริง รบกวนครับ ขอบคุณครับ
I was talking about 6G earlier, which is around 2030. I would say that by then, definitely the smartphone as we know it today will not anymore be the usual kind of the most common interface.
Wow.
Many of these things will be built directly into our bodies.
Wow.
Many of these things will be built directly into our bodies.
If you have a good two-way communication system directly between brains and computers, it also means you can connect several brains together to create an interbrain net because it's the same system, the same communication system. And nobody has any idea what this means for things like identity. Who am I when I can access directly the brain of another person?
U.S. intelligence shows China is using advanced technologies like gene editing and brain control weapons to advance its military and to crush dissent.
I would presume it would be consensual, because you definitely don't want just people, sending stuff into your brain without your consent.
We could effectively merge with artificial intelligence by improving the speed of interaction between our cortex and our tertiary layer.
No, I think maybe in a couple of decades when people look back, the thing they will remember from the COVID crisis is this is the moment when everything went digital. And if this was the moment when everything became monitored, that we agreed to be surveyed all the time, not just in authoritarian regimes, but even in democracies. And maybe most importantly at all, this was the moment when surveillance started going under the skin.
And you see, the difference of this fourth industrial revolution is it doesn't change what you are doing. It changes you. If you take a genetic editing, just as an example, it's you who are changed. And of course, this has a big impact on your identity.
The new technological innovation, the fourth one, is changing to a large extent ourselves. It's a who who is affected. You see, I mean, brain advancement and when you see what's happening in artificial intelligence and so on. So it's augmenting ourselves.
คุณรู้ไหมครับ เนี่ยผมมาเที่ยวธรรมชาติสวยขนาดไหน ผมมีอิสระในการขี่รถไปเที่ยว คุณรู้ไหมครับ แผนการจริงๆแล้วของคนเหล่านี้เนี่ย เขาต้องการสร้างเมือง 15 นาทีที่ว่าจะไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถออกไปไหนอีกได้ ฟังอีกแล้ว ฟังดูอีกแล้ว เรื่องเลวไหลไร้สาระอีกแล้ว แต่นี่คือเรื่องจริงที่ว่าคนไม่ยอมเข้าใจ คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมเข้าใจ เพราะว่ามันพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ว่ากำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเราครับ แล้วมันยากลำบากเหลือเกินที่จะทำให้คนเข้าใจเพื่อที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลและดูแผนการต่างๆ ที่อยู่ใน UN WEF หรือแม้แต่พวกหน่วยงานรัฐต่างๆ แม้แต่สิ่งที่พวกเขาทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับ ถ้าทุกท่านเข้าไปดูว่าเขาทำอะไรอยู่ ไปในจุดไหนอยู่ พวกนี้เนี่ยครับคือบางครั้งมันยากที่จะเข้าใจ เพราะว่าแผนการมันใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน บางทีมันจำเป็นจะต้องเข้าใจรูปภาพจิ๊กซอว์เล็กๆทั้งหมดก่อน แล้วเวลาที่คุณเอาจิ๊กซอว์พวกนี้มาเชื่อมกันเนี่ยครับ คุณก็จะเห็นว่ามันกำลังเกิดขึ้นอยู่จริง แล้วตอนนั้นคุณก็จะเริ่มเป็นแบบผม ก็คือไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นทำไมไม่ยอมให้เกิดขึ้นครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องการให้ลูกของคุณ ไม่ต้องการให้หลานของคุณนี่ครับ ไม่ต้องการให้เขาไม่ได้เข้ามาชมวิว ชมความสวยงามของโลกใบนี้ 15 Minute City ที่กำลังเกิดขึ้นแบบเงียบๆทีละนิดทีละหน่อย ด้วยเทคโนโลยีด้วยข้อมูลหลาย ๆ อย่างเลยที่ว่าผมอยากจะนำเสนอให้ท่านทราบเนี่ยครับ มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ แต่คนไม่เข้าใจไม่ยังมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ มันเลยยากครับที่ว่าจะต้องพยายามอธิบายไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งพูดไปยิ่งโดนด่า ยิ่งพูดไปยิ่งโดนด่า แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าด่า 90 คน แต่อีก 10 คนเนี่ยจะเริ่มเห็น และ 10 คนนั้นเขาก็จะเริ่มพูด เริ่มพูด เริ่มพูด ผมหวังว่าท่านจะเป็น1ใน 10 คนนั้น ที่ว่าจะลองมาศึกษาข้อมูลดูครับ ผมไม่เคยบอกให้คุณเชื่อผมเลยนะ ผมแค่อยากบอกให้คุณลองศึกษาหลักฐานที่ว่ามันมีอยู่แล้ว ผมไม่ได้ไปทำหลักฐานนั้นขึ้นมา มันมีอยู่แล้ว มันเขียนอยู่แล้ว มีคลิปพูดเขาพูดคุยกันอยู่แล้ว มีทุกอย่างพร้อมเพรียงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไม่มีใครสนใจเข้าไปอ่าน แล้วก็ไม่มีใครสนใจเข้าไปดูภาพใหญ่แล้วก็ภาพเล็กด้วย เพื่อที่จะจับจิ๊กซอว์พวกนี้เนี่ยเชื่อมเป็นภาพให้เห็นแบบชัดเจน แล้วคุณก็จะเริ่มบางอ้อเลยครับว่าแต่ละเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยครับ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ความพยายามของผมในการบอกทุกคนให้รับรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นั้น ทุกวันนี้วันจันทร์พุธและศุกร์ 1 ทุ่มตรงถึง 3 ทุ่ม ผมมีไลฟ์สดครับ ในไลฟ์นั้นผมก็แสดงหลักฐานทุกอย่าง ผมพูดแต่ละหัวข้อ แต่ละเรื่อง แล้วแสดงหลักฐาน ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คิดเหมือนกันว่าผมเอาอะไรมาพูด ผมเป็นใคร ผมมีหลักฐานอะไร มาพูดในสิ่งที่กำลังพูดอยู่ ในไลฟ์ผมแสดงหลักฐานครับ ถ้าท่านอยากดูหลักฐานรบกวนท่านเข้ามาดูในไลฟ์นี้นะครับ แล้วท่านจะเห็นครับว่าแต่ละเรื่องนั้นไม่ใช่เพ้อเจ้อไม่ใช่ข่าวปลอม ไม่ใช่ fake news ผมไม่ได้มาป่วนสังคม ผมมาเตือนครับ ผมอยากให้ท่านรับรู้รับทราบให้ทันท่วงที ดังนั้นเรียนเชิญทุกท่านนะครับ จันทร์พุธศุกร์ 1 ทุ่มตรง ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขอบคุณครับ